ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมก้อง Dirty Sanchez
เออสวัสดี
นี่คุณให้ผมพูดอะไรหน้าอย่างเราก็ต้อง มันยังไม่อยากกลับนะล่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปลง ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ เพราะว่ามันเป็นโควิด วันอาทิตย์นี้จะไปหาลูกอันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีคนกลับบ้านราชบุรีด้วย พวกญาติของแฟนนะครับ พวกพี่สะใภ้พี่เมียของแฟนเนี่ยไปกันหลายคน ผมก็เลยจะขับมอเตอร์ไซค์ไปคนเดียว ก็อยากขี่มอเตอร์ไซค์บ้าง ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามันมี X-ADV จอดไว้อยู่คันหนึ่ง เป็นของรุ่นพี่เขาฝากจอดไว้ แต่คราวนี้ผมรู้สึกเบื่อขับมันละบังเอิญเหมือนกันครับ รุ่นน้องอีกคนนึงเขาอยากขี่ X-ADV ผมก็เลยจะเอาเจ้า X-ADV เนี่ยไปแลกกับ Harley เพื่อจะขี่ Harley ไปเที่ยวราชบุรีก็กลับบ้านไปหาลูกอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ Harley ตัวไหนมาแต่เห็นรุ่นน้องบอกว่ารถมันสวยมาก เดี๋ยวผมเตรียมตัวใส่หมวกน็อกแล้วเราไปแลกรถกันก่อนวันนี้ จะบอกว่าไอ้เจ้า X-ADV คันนี้มันเป็น X-ADV ตัวแรกนะ แต่คราวนี้ผมรู้สึกว่าขี่สนุกที่สุดเลย เพราะว่ารุ่นพี่ผมเขาไปเปลี่ยนโช้คหน้าโช้คหลัง ไม่แน่ใจว่าของอะไรอะครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แต่คราวนี้ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่ราคาประเด็นมันอยู่ที่วันนั้นผมรู้สึกว่าผมขับไปสวนผึ้งเจ้าคันนี้นะ เหมือนรถมันสูงขึ้นด้วยครับ พอเปลี่ยนโช้คมารถมันสูงขึ้น ขี่ดีขึ้น control ง่ายขึ้น เรื่องเกี่ยวกับโช้คความนุ่มนวลนี่บอกเลยว่าดีพอๆกับขี่แอฟริกาเลย นุ่มแล้วก็มีความหนึบที่ดีครับ ใช้ได้เลยเจ้า X-ADV คันนี้ ก็เลยอยากเอาไปให้รุ่นน้องมันลองขี่บ้างเผื่อจะติดใจเดี๋ยวผมลองลูดระนาดในหมู่บ้านให้ดูออกไปหารุ่นน้องผมกันเลยทีเดียว ครับ ครูบอลครับ ผมกะว่าซื้อหมูกรอบไปฝากมันหน่อย เจอร้านพอดีเลยครับศิริวัฒน์เชิญชิมนะครับ ร้านหมูกรอบเจ้านี้ดังมาก โอ้แต่ดูคนแล้วเยอะอยู่นะครับ ก็นานหน่อยครับ ของดี นานอย่างนี้แหละ นี่ได้แล้วอิจฉามันเลย ผมไม่ได้ซื้อของผมนะ ซื้อไปให้มัน พ่อสวัสดีครับ ฝึกมานี่นะ
อันนี้โชคอะไรพี่ก้อง
ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่ต่อเขาเปลี่ยนมาลืมของฝากที่ต่อคิวโคตรนานเลยฝากพ่อแล้วกันนะ
ฝากพ่อฝากพ่อให้พ่อเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพ่อหมูกรอบดาวเด็ดเอา X-ADV มาแลกกับ Harley คุ้มมากทริปนี้ ก็เลยอดใจไม่ไหวเลยถ่ายไว้ดีกว่า ไปแล้วครับพ่อ
โอเคครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขายให้พี่เว้นดูอ่ะ
มีคนซื้อไปแล้ว รถผม รถผม ถ่ายพี่เว้นดูครับมีคนอยากได้คันนี้เหมือนกัน แล้วกันขอบคุณครับ โชว์ออกตัวดับได้ไหมนั่นไง <laughs> นะเอาใหม่
นั่งรอบอย่างนี้ไหมอย่างนี้แหละ ไม่ดับเจอแยกอ่ะ เจอกันพี่บายบาย
ครับก็เช้าวันนี้เรากำลังจะไปราชบุรีดูสัมภาระครับ อันนี้แค่เฉพาะบ้านผมนะ ยังไม่รวมอีกสองบ้าน บอกแล้วเอเวอเรสต์มันเอาไปไม่หมดขนของขึ้นรถเสร็จแล้วครับก็เดี๋ยวนี้ตาผมบ้างใส่รองเท้าแต่งตัวเราไปหาลูกกันคิดถึงลูกมากเมียชอบบอกผมทำอย่างนี้มันเหมือนปลอม
ไม่ใช่แค่เขาด้วยนะ
ทั้งบ้านเลย
ทั้งบ้านเลย
ทำไมคิดว่าผมต้องปลอมรักลูกวะตื่นเต้นเหมือนกันนะครับครั้งแรกกับการขี่ฮาร์เลย์ไปต่างจังหวัดส่วนใหญ่จะขี่ adventure กัน กำลังจะบอกว่าช่วงนี้ผมขาขึ้นนะไม่ใช่เงินทองนะ น้ำหนัก แมวเล่นเองไปไง ก็วันนี้ก็ใช้หมวกกันน็อกของเบลครับโมโตสาม วันนี้ผมอยากจะบอกผมเอามอเตอร์ไซค์ไปแลกมานะซึ่งเมียไม่เคยลื้อเลยเพิ่งมาบอกวันนี้เมียเลยก็เลยอึ้งๆหน่อยๆ
อืม
ได้เหรอวะ
อืม
โอเค เริ่มออกตัว ตอนนี้เราก็แวะร้านน้อยเบเกอรี่นะครับป้ายนี่ ก่อนจะถึงบ้านเราก็แวะซื้อขนมฝากลูกฝากหลานๆดีกว่าผมแนะนำนะมันมีเค้กเค้กหน้านิ่ม รสช็อกโกแลตผมชอบมาก ไม่มีขนมเยอะนะ ช็อกโกแลตสองกล่องครับ แล้วก็ เค้กมะพร้าวกล่องหนึ่ง ไปเราเสร็จแล้วเอาของขึ้นรถก่อน เจอกันที่บ้าน
อุ้ยใครยืนอยู่ตรงนี้นะ
ทำไม
อุ้ย
มาให้พ่อกอดไหม
อุ้ย สวัสดีค่ะ
กอดไหม
เอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยเก่งอุ้ย เก่งจังเลยหนูเก่งจังเลย
อืม
หอมหน่อย
พ่อหอมหน่อย
หอมหน่อย
พ่อหอมหน่อย
จุ๊บ จุ๊บ
เอาแม่หอม
ใครมา จุ๊บ
อืม
อ๋อนั่งนี้อ่าอ๋อนั่งด้วยกัน อ๋อจิ้มด้วยนะ
อร่อยไหมลูก
เผ็ดเลย
เผ็ด นี่พ่อตาเตรียมทำปูนี่ครับเย็นนี้เราก็ได้กินปูยังเป็นอยู่เลยนะ เราก็จะกินปูผัดผงกะหรี่กันรอแม่ครัวมันตื่นก่อนแม่ครัวมันยังไม่ตื่น
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ตอนแรกผมว่าจะโชว์ฝีมือนะแต่ไม่ทันละโดนแย่งไปละว้าแย่ว่ะ โอ้โหนี่ครับกับข้าวเย็นนี้ น่ากินมาก ชุดใหญ่เจ้าคือมือคือแม่ยายผมเอง อภินันทนาการของแม่ยาย
มัมมัมบอกด้วยมัมมัม
กินอย่างเดียวไอ้นี่
อุ้ยลูก
อะไรเข้าปากกินหมด ถึงบ้านแล้วครับเช้านี้ผมมาพักที่ บ้านในสวน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning ก่อน ครับเช้านี้เราก็พาลูกเข้ามานอนบ้านไร่บรรยากาศดีนะครับที่นี่ ผมจะพาไปดูแถวๆข้างนอกนะทางนู้นเลยนะครับเดือนที่แล้วอ่ะเขาปลูกกระหล่ำกันฝั่งนี้ก็เป็น ลาวเนี่ยเขาปลูกมะระครับแต่คราวนี้เขาหมดหน้าแล้วก็เลยอดดูเลยแต่วันนี้ผมมีแผนว่าจะพาลูกกับเมียไปวัดไปไหม นี่ครับเมื่อเดือนที่แล้วยังเขียวอยู่เลยแต่นี้หมดละไร่นี้เป็นของน้องสาวของแม่ยายผมน้องสาวแม่ยายผมผมต้องเรียกเขาว่าอี้ภาษาราชบุรีก็คือแปลว่าน้าครับผมก็เลยเรียกเขาอี้ อันนี้เรามาเที่ยวบ้านอี้ แล้วก็มาดูบอ โอ้แฉะไปหน่อย บอตัวใหญ่มากเลย หนึ่งนี่เขาจะลงอะไร
ข้าวครับ
อ๋ออันนี้จะปลูกข้าว
ครับหว่านไปแล้วครับเนี่ย
เอาเหรอ
อ้าว
ใช่ครับ
อันนี้หนึ่งครับลูกลูกอี้
อืม
อี้ลินอืมออกสื่อไม่รู้ตัว
สื่อไม่รู้ตัวงงๆด้วย
ใช่ที่ผมขโมยผักไปขายบ่อยๆ
ขโมยครับ
ไม่เอาเหรอ กลัวบาป กลัวเหรอ
อุ้ย
กลัวเราบอไม่กัดบอเชื่อง บอเชื่องนะ บอนี่เห็นไหม จับหูได้ด้วยไอ้นี่เชื่องมากเลยอะ น่ารักว่ะ ดูตัวเด็เตี๋ยเลี้ยงวัวเดี๋ยวพี่เลี้ยงม้า นี่เขากำลังจะออกไปไถหน้าดินนี่คือการเขาเรียกอะไรนะไถผาน โอ้ยหนึ่งโปว่ะ หนึ่งโปว่ะ บ๊ายบาย จากเมื่อเช้าที่เราเดินเล่นอยู่ในไร่เนี่ยครับกินข้าวเสร็จเราจะไปวัด จริงๆวัดวัดนี้มีมาสักพักแล้วนะแต่เผอิญเมื่อวานผมไปธุระที่ราชบุรีแล้วขากลับผมดันไปเห็นเขาทำทางขึ้นใหม่มันอยู่บนเขาอะครับผมก็เลยเลยชวน แม่กับแม่ยายกับ ลูกแล้วก็การ์ตูนมา เดี๋ยวเราไปดูว่าทางขึ้นมันเป็นไงผมรู้สึกว่ามันมันลุยๆดีผมก็เลย ชวนทุกคนมาแต่ทุกคนไม่ค่อยอยากมากับผมนะ สรุปเราขึ้นไม่ได้ครับเดี๋ยวเราขับตรงไปหาทางออกน่าจะมีทางออกอยู่ เดี๋ยวไปดูรอบบ่ายครับว่าผมโทรนัดเพื่อนไว้ว่าจะไปขี่รถกันสักหน่อยโอเคครับ รอนานยัง
อะไรนะ
นานเปล่า
ไม่นะ ออกเลยเปล่า
ไปเลยก็ได้เดี๋ยวฝนตก
โอ้มันตกอยู่แล้วช้าเร็ว
นี่ อันนี้อันนี้แหลมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แหลมเพื่อนผมเป็นจริงๆแล้วเป็นเพื่อนเมียด้วย <laughs> แหลมขายเคฟอยู่
นี่คุณเนี่ยผมพูดหลายครั้งแล้วเนี่ยคุณบอกผิดหลายครั้งแล้วผมขายขนมโตเกียวครับ
บ่ายนี้ครับก็เลยชวนแหลมไปขี่รถเล่นแถวนี้หน่อยแหลมจะพาผมไปไหนนะ
ผมพาไปกินกาแฟ
ที่
ชัดป่าหวาย
กลับไปกินเหล้าต่อไหม
เขาเคอร์ฟิวอยู่นะ <laughs> จะดีเลยมันก็จะดีสิ
ไปครับเดี๋ยวเราให้แหลมนำ ชัดป่าหวาย ไอ้ยี่ดังกว่าวะ
ฮะ
เสียงดังกว่าวะ
เฮ้ยไม่ดังดังว่า
ไปครับ นี่เป็นร้านกาแฟที่ที่ลึกมาก
เพิ่งเคยมานะครับ ครั้งแรก
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
นี่คุณหลอกผมมาเชือดปะเนี่ย
ไม่ได้เชือดอันนี้เป็นร้านใหม่เขาแต่ร้านเก่าเคยไปอยู่ อันนี้ทำร้านใหม่เพิ่งจะเคยมา
ครับเราก็มาถึงแล้วลึกมากชื่อร้านทูครับ
คูครับ
คูที่แปลว่าเย็นหรือคูว่าเท่
อ่าเจ๋งแปลว่านั่นแหละครับเย็นนะครับก็เจ๋งๆเท่ๆครับผมสวัสดีครับ <laughs> ชื่อตาครับผม
อันนี้เจ้าของร้านนะครับ คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย ลองตะแลบแป๊บ
ครับ
ผมก็ไม่มีมุกเล่นเล่นไปก่อนฮะ
<laughs>
ร้านก็น่ารักดีนะครับเปิดที่บ้าน
ปกติตอนนี้ตอนนี้ไม่ได้ให้นั่ง
หน้าอย่างเราก็ต้องแบบนี้แหละ
เอ้ยงั้นผมเลือกเป็นสตรอเบอรี่ได้อันนี้คือเม็ดกาแฟใช่ไหมผมผมไม่ค่อยโปรเรื่องกาแฟเท่าไหร่อะครับกินอย่างเดียวกินจนฟันเหลืองเลย
กาแฟครับ ตอนนี้เขาจะเป็นแบบรูปเพื่อเปรียบเทียบรสชาติของกาแฟว่ามันเป็นประมาณนี้อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อนี่ผมเลือกบลูเบอรี่กาแฟกินบลูเบอรี่ไม่เคยเหมือนกัน
เป็นกาแฟเอธิโอเปียครับอันนี้ของพี่เบนซ์บีโคบูครับเอธิโอเปียเมืองเยกาเชฟแล้วก็เป็นสายพันธุ์ heirloom เขาจะเป็น process ที่เป็นยีสต์ process ก็คือเป็นอารมณ์หมักๆแต่เป็นยีสต์อะไรประมาณนี้ครับกลิ่นืเขาก็เลยแบบว่าออกบลูเบอรี่ค่อนข้างชัด
อ ม อ่าจะนอนหรอมั้งดูทรงอ่ะความรู้สึกเป็นไงครับสดชื่นกินกาแฟตอนสี่โมง
ใช่ โอ้ยกินได้ทุกเวลา
ในของผมผมได้กินกาแฟอะไรนะ
อ่าเอธิโอเปียเยกาเชฟครับเป็น
เอธิโอเปียยากาเชฟ
ใช่ครับเมืองเยกาเชฟเป็นบลูเบอรี่ taste note เป็นบลูเบอรี่เป็นโยเกิร์ต
ฟันเหลืองเลยดูเลยไปหลังจากแวะกินกาแฟคูคูแล้วเราก็เห็นแหลมบอกว่าจะพาไปเขื่อนป่าหวายไม่เคยรู้เลยเนี่ยว่ามีอ่างเก็บน้ำ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยาวแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น อันนี้เพื่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับกินกาแฟเมื่อกี้แหลมก็พาผมมานั่งกิน
เก๊กฮวย
กินแกะฮวยริมเขื่อนเอาจริงไม่เคยรู้นะเว้ยว่ามีเขื่อน
อ๋อนะ
ผมมี
ครับ
เรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
มุกเกี่ยวกับไอ้นี่นะตู่กับประวิตรแล้วก็คนขับรถ
ประยุทธ์กับประวิตรนี่คือเป็นตัวละครสมมุติ
ใช่ใช่ใช่เป็นตัวของสมมติไม่ใช่ไม่ใช่นายกไม่ใช่อะไรไม่เออ
ไม่ใช่ โอ้โอเคโอเคอ่ะอันนี้คือผมฟังเฉยๆนะผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะ
เออฟังเฉยๆเลยเอ่อคนขับรถเขาก็บอกว่าท่านประวิตรครับถ้าท่านมีตังค์หมื่นหนึ่งจะทำยังไงให้ประชาชนมีความสุขประวิตรก็ตอบว่าเออเอาหมื่นหนึ่งไปแลกเป็นแบงค์พันได้สิบใบใช่ป่ะแล้วก็โปรยออกไปนอกรถแล้วก็จะทำให้ประชาชนสิบคนมีความสุข
อืม
เอออันนี้ประวิตรบอกมานะคนขับรถก็ถามแล้วท่านประยุทธ์ล่ะครับมีตังค์หมื่นหนึ่งจะเอาไปทำอะไรให้ประชาชนมีความสุขผมก็เอาไปแลกแบงค์ร้อยแล้วก็โปรยตังค์ออกไปให้ทำให้ประชาชน
อืม มีความสุข
มีความสุขร้อยคนมากกว่าประวิตรนี่ขิงกันเขาขิงกันขิงเออเขาขิงกันสองคนคนขับรถก็เลยบอกว่า
หนึ่งร้อยคน ฉลาดฉลาดนะ เดี๋ยว เล่นได้เรื่อย
อ่าคนขับรถก็เลยโอ้โหท่านสองคนรู้ไหมครับผมทำยังไงก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตังค์และให้ทำให้ประชาชนมีความสุข
ๆอืม อืม
มากกว่าท่านด้วย
อืม
ประวิตรกับประยุทธ์ถามพร้อมกันเลย
ทำไงวะ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับผมแค่ขับรถชนเสาไฟฟ้าให้ตายทั้งสองคนเลย
แฮ่
เอ๊ะเร็วจัด มาขนาดเนี้ยเตาเตาเตาแก๊สมาเออพี่ถามอะไรนี่เรานั่งกันแป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ครับแป๊บเดียวครับ
กูกูว่าแหลมไปแล้วผมว่าไปแล้วแหลม พี่พี่พี่ให้ไปห้าร้อยพี่ถามจริงเองใช้ตังค์หมดเลยเหรอ
เดี๋ยวพอ
แหลมบอกเมียกลับบ้านกี่โมงนะ
คือนาทีนี้บอกมันกลับกี่โมงไม่รู้แต่ว่าถึงบ้านกี่โมงดีกว่า
ก็วันนี้ครับทริป ที่ผมมาอยู่น่าจะต้องลากันแค่นี้ครับวันนี้มันยังไม่อยากกลับนะน่ะ <laughs> มันยังอยากอยู่ต่อแต่ผมคงต้องต้องลี้ก่อนครับเพราะว่าถึงกับเวลาแล้วแล้วฝนเริ่มตกแล้วเดี๋ยวถ้ามา สวนผึ้งก่อนเข้าสวนผึ้งแวะมาอ่างเก็บน้ำป่าหวายได้นะครับเจอน้องๆเขาได้ครับท้าแข่งก็ได้ท้าอะไรได้หมดเลยน่าจะมีดีครับน่าจะดีก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกันก่อนคุณแหลมจะ
อะไรครับ
คุณแหลมจะกลับไปกินเบียร์ต่อที่ร้าน
ไปไปดูร้านแล้วครับขายโตเกียวไม่ไม่ใช่เคฟนะคุณนี่ผิดหลายปีแล้วนะเนี่ย
เอาไม่ได้ขายเคฟเหรอ ตลอดชีวิตที่ผมรู้จักคุณแหลมมาผมนึกว่าเขาขายเคฟนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ